ตอนนี้คือแม่หม้าย
ขา
อ๋อ
โดนข่มขืนน่ากลัว
อ่า
ไม่ได้เลยสมัยนี้ต้องระวัง จริงนะรู้ไหม ที่โรงพยาบาลคอนถมนี่ก็บ่อย น้องโดนข่มขืนที่โรงพยาบาลคอนถมด้วย
ที่โรงพยาบาลคอนถมนี่
ค่ะ ไปดูแม่แกป่วยแล้วก็ไปนอนเฝ้าแม่อยู่ใต้เตียง พอกลางดึกไม่รู้ใครข่มขืนน้อง
อ๋อแล้วน้องไม่เห็นหน้า
ไม่มันเอาหัวไว้หลัง
แล้วมันทำยังไงปลาไข่เลี้ยวโค้งไปเหรอ อ๋อเหรอ
ค่ะ
น้องไม่จำได้
จำไม่ได้เลยที่โรงพยาบาล
ทำไมน้องไม่กรี๊ดให้ดังให้คนมาช่วยให้หมอพยาบาลมาช่วย
กรี๊ดได้ไงเราก็เขียนไว้แล้วที่ป้ายก็เขียนว่าห้ามส่งเสียงดังในสถานที่ราชการ
อ๋อ
ใครส่งเสียงดังถูกปรับห้าร้อย คิดดู เรื่องอะไรจะเสียห้าร้อยนอนให้อร่อยไม่ดีกว่า